3 ปีที่ผ่านมานี้มันก็ขึ้นมาเกือบ 5 เท่ากว่าเกือบ 6 เท่าแล้ว จาก 20,000 ดอลลาร์เป็น
ค่ะ
110,000 ดอลลาร์จริงๆเกือบจะ
ค่ะ
6 เท่า เกือบจะ 600%แล้ว แต่ผมคิดว่ามันยังไม่จบ Bull Run มันตามสถิติมันยังไม่ครบปีครึ่ง โอกาส growth area ของโลกที่จะโตมหาศาลเลยก็คือ Bitcoin นะครับจะเป็น reserve ของยุคที่มันเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลที่ workforce มันขับเคลื่อนด้วย AI ขับเคลื่อนด้วย robotics นี่คือค่าเหนื่อยของมัน มันไม่รับกระดาษเป็นค่าเหนื่อย มันรับนะครับแต่ใน 5 ปีนี้จะเป็น 5 ปีที่ไม่มีใครอยากจะถือพันธบัตรรัฐบาลอันใดอันหนึ่ง เพราะว่าไม่มีใครเชื่อใจในตัวกลางแล้ว โลกมันคนละใบแล้วครับ เป็น fragmented world ซึ่งระยะยาวเนี่ยผมคิดว่ามันมหาศาล
ค่ะ
แต่มันจะไปเคาะว่า magic number คือเท่าไหร่ 500,000 700,000 1 ล้าน ล้านสอง 2 ล้าน ไม่รู้เลยครับ
Follow the money.
อยากจะฟังความคิดเห็นจากคุณท็อปนะคะคุณท็อปเคยได้บอกเอาไว้ว่าปีนี้จะเป็นปีทองของ Bitcoin แล้วก็เป็นปีที่เป็น Bull Run เป็นปีที่ Bitcoin จะขึ้นนะคะวันนี้ก็ all time high จริงๆด้วยนะคะคือเกินแสนขึ้นมาแต่ว่าประเด็นก็คือ Bitcoin ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงของปลายปีที่ผ่านมาถ้าตอนนี้เนี่ยถือว่าเกินครึ่งทางของ Bull Run แล้วหรือยังคะคุณท็อปค่ะ
ก็จริงๆตั้งแต่เหตุการณ์ FTX Luna ตอนปลายปี 2020 22 ใช่ไหมครับ ตอนนั้นจุดต่ำสุดคือ 20,000 ดอลลาร์ มันก็ตั้งแต่ 3 ปีที่ผ่านมานี้มันก็จาก winter นั่นก็ขึ้นมาเกือบ 5 เท่ากว่าเกือบ 6 เท่าแล้ว จาก 20,000 ดอลลาร์เป็น
ค่ะ
110,000 ดอลลาร์จริงๆเกือบจะ
ค่ะ
6 เท่า เกือบจะ 600%แล้วนะครับ ซึ่งแต่ใน 600% ที่มันขึ้น มันจะขึ้นเร็วๆจริงๆก็คืออยู่ในช่วง summer cycle ของมันก็คือเริ่มตั้งแต่ Bitcoin halving ตอนเดือนเมษายนปีที่แล้ว เป็น halving ครั้งที่ 4 หลังจากนั้นมันก็จะเกิด bull run สักปีครึ่งตามสถิติที่เราเคยคุยกันนะครับจากเมษายน
ค่ะ
halving ก็ถ้าตอนนี้เดือน 5 ก็ 1 ปี 1 เดือนจากเมษาปีที่แล้ว มันก็ยังไม่ถึงปีครึ่งนะครับเหลืออีก
ค่ะ
5 เดือนจะครบปีครึ่ง ก็น่าจะประมาณตุลาคมก็น่าจะเป็นจุดช่วงพีคตามสถิตินะครับ มันควรจะเป็นช่วงพีคก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แล้วก็จะ winter อีก 3 ปี มันก็จะเป็น cycle ของมัน ซึ่งจริงๆ ครึ่งชั่วโมงที่แล้วมันเพิ่งกลับไปแตะ 110,000 ดอลลาร์ใหม่นะครับ วันนี้เลย ซึ่งก็ all time high เมืองไทยก็เกือบจะ3ล้าน6แสนบาท เมืองไทยเคยขึ้นไปถึงสูงสุดคือ3ล้าน7แสนบาทต่อหนึ่ง Bitcoin เพราะว่าตอนนั้น exchange rate ไทยอ่อน แต่ตอนนี้เงินไทยแข็ง ถึงแม้ว่าราคา Bitcoin ขึ้นไปแล้วก็ยังไม่ได้แตะ3ล้าน7นะครับสูงสุดก็ประมาณ3ล้าน6อยู่ แต่ผมคิดว่า มันยังไม่จบ Bull Run มันตามสถิติมันยังไม่ครบปีครึ่ง แล้วดูสถานการณ์โลกคือยังไง จำได้ว่าที่เราคุยกันหลังจากที่กลับมาจากที่ World Economic Forum Davos ผมก็บอกว่านี่คือทิศทางของโลกเลยที่เขาคุยกัน Bitcoin Strategic Reserve คุยเรื่อง US Dollar Stable Coin ถ้าจำได้ แล้วก็คุยเรื่อง
ค่ะ
AI เป็น 3 direction ที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเขาจะเป็นผู้นำของโลกให้ได้อเมริกา นะครับทั้ง Bitcoin Strategic Reserve ซื้อ 1 ล้าน Bitcoin ใน 5 ปีข้างหน้า ซึ่ง จะซื้อทุกปีจนถึง 5 ปีใน 5 ปี ปีละ 200,000 ใช่ไหมครับ ให้ครบ 1 ล้าน Bitcoin ตอนนี้หลาย ๆ states ของอเมริกาก็ผ่าน bill ในแต่ละ house ในแต่ละ state ของตัวเองเพื่อที่จะซื้อ Bitcoin ในแต่ละ state ได้แล้ว มากขึ้นเรื่อยๆ ในฝั่งของ AI ก็ advance มากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เห็นได้ชัดเจนว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครรับพนักงานใหม่แล้ว บริษัทมีแต่ทยอยไม่ลดคนก็ไม่รับคนเพิ่ม พอต้องการขยายงานก็ใช้ automation ใช้ AI ในการเปลี่ยนวิธีการทำงานแทน ซึ่ง direction มันชัดนะครับว่าในอนาคตเนี่ย โลกของเราจะขับเคลื่อนด้วย AI นะครับในเรื่องของ productivity จะขับเคลื่อนด้วย robotics คือหุ่นยนต์ นะครับ AI บวกหุ่นยนต์ ซึ่งพวกนี้มันคือ IoT Internet of Things เป็น device ที่มันมีชีวิตอะที่มันฉลาด โต๊ะเก้าอี้ประตูตู้เย็นฉลาดหมด ไม่ใช่แค่มือถือที่ฉลาดอย่างเดียวเหมือนยุคสมัยปัจจุบัน แล้วถ้าในวันที่ AI มันขับเคลื่อน economy ของเราเนี่ย currency ของอนาคตมันก็ต้องเป็นคริปโตอะ มันเป็นกระดาษไม่ได้ เพราะว่า AI มันไม่รับกระดาษ AI มันรับแต่คริปโตใช่ไหมที่มันโปรแกรมได้ โปรแกรมบน blockchain เป็น programmable payment มันเป็น format ที่ consistent กับ economy ที่มันขับเคลื่อนด้วย AI เป็นหลักที่มันจะอยู่ในทุกๆAI จะเป็น operating system ของทุกวงการ ถ้ามองในระยะยาวเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่า โลกจะไป robotics ในอีก 5 ปีข้างหน้า หุ่นยนต์ล่าสุดออกมาแล้ว 20,000 ดอลลาร์ ไม่ถึง 1 ล้านบาท ทุกบ้านจะมีหุ่นยนต์ humanoid robot อีก 5 ปีข้างหน้า AI จะ advance มากจน เกินความสามารถของมนุษย์ไปหลากหลาย domain expert มากเลยทำงานทุกคนจะต้องเป็น AI enabled employee หมดแล้ว ไม่มีใครไม่ใช้ AI ในการทำงาน นะครับแทบจะเป็นปัจจัย 4 ของมนุษย์ทำงานในอนาคตในอีก 5 ปีข้างหน้ารถ นะครับในอีก 5 ปีข้างหน้า 50%ของรถทั้งหมดอยู่บนท้องถนนจะขับเคลื่อนเอง โดยที่ไม่มีคนขับ นะครับนี่คือจะเกิดขึ้นภายในแค่ 5 ปีข้างหน้า ซึ่ง โอกาส growth area ของโลกที่จะโตมหาศาลเลยก็คือ Bitcoin นะครับจะเป็น reserve ของยุคที่มันเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลที่ workforce มันขับเคลื่อนด้วย AI ขับเคลื่อนด้วย robotics นี่คือค่าเหนื่อยของมัน มันไม่รับกระดาษเป็นค่าเหนื่อย มันรับคริปโตเป็นค่าเหนื่อย เพราะว่ากระดาษมันกินไม่ได้ AI มันกินได้แค่คริปโต มัน handle ได้แค่คริปโต format มันไม่ consistent กัน ทองคำก็ยัง เป็น good investment ในอีก 5 ปีข้างหน้า เพราะอยู่ในยุคที่ geopolitics ต่างคนต่างไม่เชื่อใจใครแล้ว ไม่อยากที่จะถือพันธบัตรรัฐบาล ของประเทศใดประเทศหนึ่ง เราอยู่ในยุคที่ต่างคนต่างไม่เชื่อใจกัน แล้วประชาชนก็ไม่เชื่อใจในรัฐบาล หรือตัวกลางอย่าง UN Trust เนี่ยอยู่จุดต่ำที่สุดเลย ตามที่ผมไปประชุมที่ World Economic Forum เนี่ยเขาจะโชว์ collaboration barometer ทุกปี Security metrics health collaboration เป็นยังไง ที่ดีขึ้นอย่างเดียวหลังจากโควิดคือเรื่องของ health นะครับ มีการ collaborate กันมากขึ้นในเรื่องของ health แต่นอกนั้นแย่หมดเลย security ความปลอดภัยแย่สุดจุดต่ำสุดของโลก ความเชื่อใจอยู่จุดต่ำสุดของโลก เพราะฉะนั้น trust มัน eroded ล่าสุด อะไรนะครับญี่ปุ่น ประกาศพันธบัตรรัฐบาลปิดไม่ได้มา 2 วันใช่ไหมครับ ในรอบ100กว่าปีมันเห็นได้ชัดเจนว่าคนไม่ trust อเมริกาออกพันธบัตรใน100 ปีไม่มีใคร trust ในยุค นี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนรู้ทันกันหมดแล้ว มันกลายเป็นถือสินทรัพย์ที่ไม่ได้ มีรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งเป็นเจ้าของ อย่างเช่น Bitcoin อย่างเช่นทองคำ นะครับแต่ทองคำเนี่ยมันอาจจะมี risk ของ AI ในวันที่มันสร้าง synthesized material ได้ นะครับอีกหน่อยมันจะมีเพราะว่า AI มันถึงลงไปถึงระดับโมเลกุลที่เล็กที่สุด ได้แล้ว มันสามารถที่จะสร้าง material ที่ไม่ได้ผลิตด้วยคนหรือเป็น chemical reaction ผสมผสานกันจำนวน experimentation ที่มนุษย์ยังไปไม่ถึงเนี่ย AI มันไปถึงโมเลกุลที่เล็กที่สุดแล้ว experiment จนถึงจุดที่มันมี material ใหม่ๆออกมาได้ ที่อาจจะแข็งแรงกว่าเหล็กออกมาได้ อีกหน่อยสามารถผลิตทองได้ คือ lab grown diamond เนี่ยพอมันออกมาปุ๊บราคาเพชรจริงมันกระทบทันที อีกหน่อยก็จะมี lab grown gold ที่ออกมา แล้วมันก็จะกระทบราคาทอง ที่ตัวจริง เพราะฉะนั้นในอีก 5 ปีข้างหน้ายัง safe อยู่ แต่ถ้าพูดถึง 10 ปีเนี่ยทองคำมันจะไม่ปลอดภัยแล้ว แต่สิ่งที่มัน โคลนไม่ได้เลยหรือ replicate เพิ่มเติมไม่ได้จำกัดจริงๆเนี่ยคือ Bitcoin ไม่ว่า AI จะ powerful แค่ไหนก็ replicate another Bitcoin network ไม่ได้ ใช่ไหมครับถ้า 51% ของ overall network ของทั่วโลกไม่ buy in ซึ่ง เราจะไปหา แบบ asset ที่มัน truly scarce จริงๆ ในโลกดิจิทัลเนี่ยมันคือ Bitcoin มันคือที่ดินแมนฮัตตันในยุคที่AI ทำงานแทนมนุษย์ส่วนใหญ่ robot ทำงานแทนมนุษย์ส่วนใหญ่ มันคือ รับค่าเหนื่อยเป็นสิ่งที่มันจำกัดจริงๆในเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่โตมหาศาลก็คือ AI ในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยBitcoin อีก 10 ปีข้างหน้าทองคำอาจจะได้แค่ 5 ปีผมคิดว่า 5 ปีไม่งั้นเกินก่อนนั้นหลังจากนั้นเกินไปจะเสี่ยงแหละใช่ไหมครับแต่ใน 5 ปีนี้จะเป็น 5 ปีที่ไม่มีใครอยากจะถือพันธบัตรรัฐบาลอันใดอันหนึ่ง เพราะว่าไม่มีใครเชื่อใจในตัวกลางแล้วโลกมันคนละใบแล้วครับเป็น fragmented world แล้วก็อันสุดท้ายที่คิดว่าน่าจะโตมากๆคือ longevity เพราะแก่กันหมดทั่วโลกธุรกิจเกี่ยวกับ longevity นะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณท็อปมาก ๆ เลยที่แชร์ภาพใหญ่นะคะ เราเห็นเทรนด์ของ AI เทรนด์ของ Digital Asset แล้วก็เทรนด์ของ Longevity นะคะ ซึ่งคุณท็อปก็ดูให้ความสนใจมาก ๆ ด้วยนะคะในช่วงนี้ ถ้าย้อนกลับไปดูเรื่องของ Bitcoin แล้วก็ Digital Asset นะคะสำหรับ Bitcoin ในรอบนี้นะคะ ในแง่ของราคานะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่100,000นะคะ มี สิ่งที่เป็นวิวของคุณ Larry Fink นะคะ CEO ของ BlackRock บอกว่า Bitcoin นี่จะไปได้ไกลนะ เป้าหมายเขามองไว้ประมาณ 700,000 ด้วยความที่ เป็น Reserve Currency ของโลกที่น่าจะทรงพลังนะคะ หลายสถาบันเขาให้เป้าหมายราคาของ Bitcoin ไกลมากนะคะ และที่จริงแล้วถ้ามองการเคลื่อนไหวใน cycle รอบที่ผ่านๆมา Bull Run แต่ละครั้งก็ขึ้นกันเป็นหมื่นเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะคะ รอบนี้เนี่ยที่คุณท็อปพูดต้นรายการนะคะมัน 5-6 เท่าเท่านั้นเอง เป้าหมายหรือว่าความเป็นไปได้ของราคาเนี่ยมันไปได้ไกลแค่ไหนคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้อนาคตเลยนะครับ มันก็เป็น magic number ที่เขาพูดมา 700,000 ไม่รู้ว่า 700,000 ดอลลาร์นี่ภายในปีไหนเดือนไหน วันที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับไม่มีใครรู้Cathie Wood ก็บอก 1 ล้าน US ดอลลาร์ per Bitcoin ใช่ไหมครับ แล้วแต่คนพูด Jamie Dimon ก็แบบไม่ buy in เลย แต่ก็ยังให้ลูกค้าซื้อผ่าน JP Morgan ได้อยู่ดีใช่ไหมล่าสุดซื้อ Bitcoin ผ่าน JP Morgan ได้ แต่เขาก็ไม่แนะนำ มันเป็น personal view ส่วนตัว แต่ถ้ามองภาพใหญ่อะคือ direction คือ Bitcoin จะมีมูลค่ามหาศาลในอนาคตใช่ไหมครับถ้าเมื่อกี้ที่ผมพูดไป ให้เห็นภาพว่าโลกกำลังจะเดินไปในทิศทางไหนหนึ่งคือไม่ trust ในสถาบัน หรือรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง สอง คือเศรษฐกิจมันจะขับเคลื่อนด้วย AI แล้วก็ robotics เป็นหลัก ซึ่งเขาไม่กินกระดาษเป็นค่าเหนื่อย เขากินแต่คริปโต นะครับเป็นเงินเดือนเขา นะครับในการ interact กันระหว่าง AI to AI workforce อันนี้ แล้วมันอยู่ในยุคที่พอ 3D printing มา มันก็ทำให้สินค้าถูกมากๆนะครับ unlimited printing ของสินค้า เพราะว่า 3D มัน print ได้หมดทุกอย่าง marginal cost of production มันวิ่งเข้าสู่ศูนย์ AI มา marginal cost of service วิ่งสู่ศูนย์ แปลว่ามันอยู่ในโลกของ abundance อยากจะได้อะไรก็ได้แล้วนะครับและสิ่งที่มันจำกัดจริงๆ ก็จะเป็น Bitcoin ที่มัน replicate ไม่ได้ ซึ่งระยะยาวเนี่ยผมคิดว่ามันมหาศาล
ค่ะ
แต่มันจะไปเคาะว่า magic number คือเท่าไหร่500,000 700,000 1 ล้าน ล้านสอง 2 ล้าน ไม่รู้เลยครับอันนี้
Follow the money.